เราจะมาเทรดสร้างกำไรได้ง่ายๆ ด้วยการใช้ indicator ที่ใช้ง่ายที่สุด นั่นก็คือ indicator ที่มีชื่อว่า MACD นั่นเอง ด้วยงบเราจะเอามา ห้าสิบ ยู เอส ดี ที เราจะเดินแบบ step การคูณเงิน ห้า แล้วก็ สิบ สิบห้า ถ้าว่าบ่พลาดเกินสามไม้นี่ก็จะสามารถสร้างกำไรได้ เราจะตาม MACD อย่างเดียวเลยไม้นี่ถือว่า MACD ยังเป็นเขียวอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะ ตามแห่งซื้อเลย อ่า MACD แดงเราจะตามขาย MACD เขียวเราจะตามซื้อ เราจะใช้เทคนิคที่ง่ายที่สุดในการเทรด อ่า เทคนิคนี้สามารถเอาไปทดลอง เอาไปฝึกซ้อมกับเงินทดลองได้ว่าสามารถใช้ได้บ่ เบิ่งทางหลังเนาะ ถ้าว่า MACD เขียวนี่มันก็จะปิดซื้อจำนวนหลายเลย ถ้า MACD ลงแดง อ่า มันก็จะปิดขายเนาะ ไม้นี้ถือว่ามีโอกาสบ่มีโอกาสความเสี่ยงสูงไม้นี้โอกาสบ่โอกาสบ่โอเคโอ้ไม่พักตัวหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าวินไปวินไปอืมเกือบเสมอเนาะบ่เป็นเกือบเสมอเกือบเสมอโอเคไม้นี้ถ้าว่าวินห้า ยู เอส ดี ที เราก็จะไปที่ห้า ยู เอส ดี ที คือเก่าเนาะอ่าจนกว่ามันจะพลาดเราจึงจะคูณเงินบ่พลาดเราก็บ่คูณเงินเนาะอืมหรือว่าใช้เทคนิคอื่นก็ได้เนาะโอเคโอ้ไม้นี่ MACD พุ่งเขียวขึ้นอีกตามซื้อเลย มีโอกาสบ่อืมถ้าว่าไปตามเทคนิคนี่ก็จะขึ้นต่อเนาะขึ้นไปต่อ ถ้าว่าบ่ไปตามเทคนิคนี่ก็จะลงมาโอเคเร่งขึ้นไปเด้อเร่งขึ้นไปแล้วอ่าถ้าว่าตลาดนิ่งๆนี่ก็จะมีโอกาสเนาะอ่าตลาดนิ่งมันก็ถ้าว่ามันขึ้นไปมันก็จะปิดเขียว ถ้าว่ามันลงมามันปิดแดงเนาะแบบนี้ถือว่าเด้งขึ้นไปอย่างงามๆเลยอย่างงามๆเลยอ่าน่าจะมีโอกาสเทคนิคนี้เอาไปฝึกซ้อมได้เนาะทุกคนเนาะไปฝึกซ้อมเบิ่งได้ ถ้าว่า MACD เป็นเขียวมันมีโอกาสโอเคไม้นี้วินงามๆวินงามๆอืมบ่พลาดเลยเนาะไม้นี้บ่พลาดเลยไปตามเทคนิคเลย ตอนนี้เขาก็วินมาที่สองออเดอร์ติดแล้วเนาะสองออเดอร์ติดโดยเทคนิคง่ายๆนี่เราจะไปอีกหนึ่งออเดอร์เนาะถ้าว่าวินเราก็จะถือว่าพักเนาะทุกคนเนาะอีกหนึ่งออเดอร์จะตามตามเป้าหมายแล้ว MACD ยังเขียวอยู่เพราะฉะนั้นเราจะตาม MACD ต่อเลยทุกคนเนาะตาม MACD ต่อเลยโอเค ถ้าว่ามันบ่ลงแดงจังได๋เราก็ต้องตามเทคนิคของเราเลย โอกาสที่ว่ามันจะขึ้นไปต่อก็มีอยู่เนาะอ๋อตอนนี้ถือว่าแฮงซื้อก็ค่อนข้างว่าลดน้อยถอยลงน้อยนึงแล้วเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่ง MACD มันจะเป็นสีอ่าเทาๆหน่อยนึงแล้วเนาะทุกคนเนาะเขียวเขียวจางๆหน่อยนึงแล้วอ๋อโธ่ไม้นี้ถ้าว่าปิดซื้อเอ่อหรือว่าจะปิดเสมอเนาะมีโอกาสปิดเสมออยู่ทุกคนมาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกันมันจะปิดเสมอหรือว่าจะปิดซื้อ มันจะปิดเสมอหรือจะปิดซื้อ โอเคบ่โอเคบ่โอเคโอ้ปิดซื้อเห็นเนาะอ่าโทษถือว่าวินสามออเดอร์ติดด้วยเทคนิคง่ายๆเลยเนาะ MACD สามารถสร้างกำไรได้พิสูจน์ให้เบิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปฝึกซ้อมก่อน แน่นอนว่าในการลงทุนมันจะมีความเสี่ยง การฝึกซ้อมการเรียนรู้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แล้วพบกันใหม่เนาะกับ Leader GD ในคลิปต่อไปเด้อทุกคนโชคดี